สวัสดีครับ ผมนายจตุวัฒน์ หน่วยคำ นักศึกษาชั้นปีที่สาม คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ
สวัสดีครับ ผมนาย anuphon khumwang นักศึกษาชั้นปีที่สาม คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล วันนี้จะมานำเสนอระบบกล่องควบคุมอุณหภูมิของวิชา control ครับ ระบบควบคุมแบบวงปิดและวงเปิด ระบบควบคุมแบบวงเปิด เป็นการป้อน input ซึ่งอยู่ในรูปของสัญญาณทางไฟฟ้าให้ระบบ และได้สัญญาณ output ออก โดยที่ไม่มีสัญญาณกลับมาป้อนที่ระบบเพื่อเช็คค่าอีกครั้ง ระบบควบคุมแบบวงปิด คือระบบที่มีการป้อน input เข้าที่ระบบ และมีอุปกรณ์เครื่องมือวัดหรือเซ็นเซอร์นำสัญญาณ output ป้อนกลับสู่ระบบเพื่อเปรียบเทียบกับผลการตอบสนองของสัญญาณ output ที่ต้องการ โดยนะครับภายในกล่องจะมีอุปกรณ์อยู่สองตัวนะครับ หนึ่งคือหลอดไฟนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ให้ความร้อนแก่ห้องควบคุมอุณหภูมินะครับ สอง thermistor นะครับ จะเป็นตัววัดค่าความร้อนภายในกล่องควบคุมอุณหภูมินะครับ นี่คือภายในกล่องนะครับ ส่วนภายนอกกล่องจะมี MOSFET ซึ่งอยู่ข้างในตัว heat sink นะครับ heat sink นี่ติดเพื่อระบายความร้อนนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวต้านทานนะครับ ห้าสิบ เค กับ สิบ เค ต่อไปก็จะเป็นตัว Arduino นะครับ ซึ่งเป็นตัวส่งสัญญาณให้หลอดไฟแล้วก็เก็บค่าจาก thermistor มานะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้จะมาต่อกับตัว power supply ซึ่งให้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ โดยที่หลอดไฟก็ใช้ สิบสอง โวลต์ ดี ซี เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นวงจรของกล่องควบคุมอุณหภูมินะครับ โดยที่ตัว thermistor นะครับ จะรับไฟจาก Arduino มา ห้า โวลต์นะครับ แล้วบันทึกค่าภายในกล่องควบคุมอุณหภูมิ ส่งไปยัง เอ ศูนย์ เพื่อบันทึกค่าของกล่องเทียบกับเวลานะครับ สอง จะเป็นขาเก้านะครับ ให้สัญญาณเปิดโดยใช้กระแสน้อย ให้กับ MOSFET นะครับ เพื่อเปิดไฟให้ความร้อนแก่กล่องควบคุมอุณหภูมิ
ขั้นตอนการทดลองนะครับ เราจะใช้โปรแกรม Simulink โดยโปรแกรม MATLAB อันดับแรกต่อวงจรควบคุมอุณหภูมิ จะมีตัวค่าคงที่ ตัวปรับสัญญาณไฟพารามิเตอร์ และตัวอ่านค่าเทอร์มิสเตอร์นะครับ โดยจะนำค่าที่ได้มาเก็บไว้ใน Analog Input แล้วโชว์ค่ามายัง Display และอ่านค่าจาก Scope แล้วเก็บค่าไว้ที่ Out Sim Out ครับ ก่อนจะทำการทดสอบ เราจะเซตให้ระบบคงที่ จากนั้นเพิ่มกระแสไฟเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือ สองจุดห้า โวลต์ แล้วรอไปจนถึงช่วงที่กราฟสูงขึ้นและคงที่ จากนั้นก็นำกราฟที่ได้มาพลอตในโปรแกรม MATLAB แล้วนำค่าที่ได้มาหาค่าทาวของระบบที่ หกสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยนำค่าที่มากที่สุดลบค่าที่น้อยที่สุดแล้วคูณ หกสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ค่าทาวที่ หกสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนำค่าทาวไปเทียบจากกราฟทฤษฎี
กราฟจากการทดลองและกราฟจากทฤษฎีจะเห็นได้ว่าค่าทาวของทั้งสองกราฟจะมีความใกล้เคียงกัน แต่ไม่ตรงกัน อาจเป็นเพราะเกิดผล error ระหว่างการทดลอง จากการทดลองทั้งหมดนี้ทำให้ได้รู้ค่าคร่าวๆของค่าทาว และการเกิด error นั้นเกิดขึ้นจาก หนึ่ง อาจจะเป็นเพราะค่า K หรือ สอง การปฏิบัติงานหรือการเก็บค่าที่เกิดความผิดพลาด
กลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้